สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและนี่คือการรีวิว jelly ที่กำลังดังในโลกออนไลน์นะครับแต่ละอันเฟี้ยวๆแปลกๆทั้งนั้นเลยครับรวมไปถึงทีเด็ดอันนี้ด้วยครับนี่ครับถุงยางกินได้ครับเรียกได้ว่าพอเสร็จแล้วปุ๊บก็เอามากินได้ต่อเลยครับเออมันหมายความว่าแกะกล่องเสร็จแล้วก็กินได้เลยนะคะ <laughs> ไอ้อ่ะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันเลยครับ
ห้าห้าห้า Infinity
เรื่องของเรื่องนะวิดีโอเนี้ยผมเจอชิ้นนี้มาก่อนนี่ถุงยางกินได้ครับผมเห็นแล้วแบบเอ้ยมันใกล้จะวัน valentine แล้วนะก็ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอะนะ แต่มันเป็นขนมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือเป็นขนมครับเป็นถุงยางที่สามารถกินได้จริงครับถึงผมแบบตื่นเต้นมากเลยอยากรู้ว่าแบบหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะมันจะเป็นเหมือนเหมือนจริงไหมแล้วแบบกินแล้วมันจะไม่รู้สึกแปลกๆแล้วใช่ไหมเออเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เก็บไว้อันสุดท้ายครับถ้าอยากจะดูว่ามันคืออะไรรอดูอันท้ายสุดนะครับอย่าโกงข้ามไปก่อนนะดูอันอื่นก็เฟี้ยวไม่ต่างกันนะครับวันนี้เท่าที่ผมหาเจอมานะมีเก้าอย่างครับ jelly สุดเฟี้ยวจากโลกออนไลน์นะครับแต่ละอันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับไม่งั้นไม่ได้มาโผล่ในช่องของผมแน่นอนครับและอยากจะบอกว่าราคาถูกมากด้วยทุกคนดูจบแล้วไปกดสั่งซื้อได้เลยครับอันละแบบหลักหน่วยหลักสิบเองครับบางอันก็ เจ็ดแปด บาทด้วยซ้ำบางอันก็สิบกว่าบาทเท่านั้นทุกอันถูกหมดเลยครับอ่ะมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มไล่ดูกันทีละอันเลยนะครับไปเลย jelly ยอดฮิตจากโลกออนไลน์วู้เย้ฮู้ตะกูปิ้วตะกูตะกูวู้วู้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอชิ้นที่หนึ่ง อ่านี่ครับชิ้นแรกสุดของเรานะครับเอาแบบเซิร์ฟเซิร์ฟแบบเริ่มต้นแบบธรรมดาธรรมดาไม่ต้องพิเศษมากก่อนนะครับอันนี้ครับคือ jelly หมากฝรั่งเบคอนครับใช่ครับฟังไม่ผิดครับ jelly หมากฝรั่งเบคอนตกลงมันจะเป็น jelly หรือเป็นหมากฝรั่งก็นั่นนะสิครับเพราะว่าในแอปช้อปปิ้งที่ผมซื้อมาเขาเขียนแบบนั้นครับผมก็เลยสงสัยว่าตกลงมันเป็นอะไรกันแน่ก็เลยซื้อมาลองดูเลย <laughs> นี่เป็นกลยุทธ์การขายของเขาหรือเปล่าเนี่ย เห็นเป็นซองเล็กๆรูปแบบสวยงามอย่างนี้นะครับถูกอย่างไม่น่าเชื่อครับแปดบาทเท่านั้นครับว้าว อ่ะก็ไม่มีอะไรนะครับเรามาลองแกะแล้วลองดูเป็นยังไงแล้วก็กินเลยง่ายๆนะครับอ่า jelly หมากฝรั่งเบคอน <laughs> มันก็ต้องเป็นรูปเหมือนเบคอนใช่ไหมเบคอนหรือหมูสามชั้นหรือว่าอะไรไอ้ไอ้อะไรเนี่ยนี่มันเนื้อขาวล้วนเลยมั้งครับเนี่ยนี่คุณหลอกลวงผู้บริโภคครับเป็นเนื้อเบคอนที่มีแต่ส่วนมันส่วนหนังครับไม่มีไอ้ที่เป็นเนื้อแดงตรงกลางนี่เลยครับอ้าวคุณหลอกดาวเหรอครับเนี่ยอ๋อแต่ก็เข้าใจอยู่ครับว่าหมูมันแพงนะครับก็เลยกลายเป็นสีขาวล้วนอย่างนี้เลย <laughs> เฮ้ยหรือว่าต้องตัดออกก่อนเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลองฉีกดูข้างใน โอ้โหเหนียวมากตกลงมันหมากฝรั่งหรือ jelly ไหนอะไม่เห็นมีความที่เป็นสีแดงตรงไหนเลยนี่แม้แต่น้อยเลยนะครับนี่นี่ผมถูกหลอกจริงจังแล้วใช่ไหมเนี่ย นึกว่าแบบเฮ้ยมันอยู่ข้างในเราต้องแบบฉีกออกมาดูก่อนอะไรเงี้ยนี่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 เห็นไหมอ่าเล็กน้อยครับเป็นพลาสติกหรือเปล่าเนี่ยฮะนี่ผมกินได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้หรือว่าเป็นตัวไส้มันเอออันนี้ไม่รู้นะครับต้องลองกินดูนะอันนี้เรามาลองกินกันดูนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับจะเป็น jelly เป็นหมากฝรั่งหรือเป็นอะไรกันแน่นะครับมาผมจะลองตรงที่มันมีไส้นี้เลยแล้วกันนะครับอ๋ออันนี้ก็มีนี่นี่อันเล็กนี้นะครับแต่ขั้นแรกสุดเลยครับ หอมหอมมาก หอมจริงอ่ะลองดูนะครับ อืมเฮ้ยรสชาติมันเหมือน แบบหมากฝรั่งรสผลไม้อ่ะคล้ายๆเมลอน เมลอน เมลอนกับเออคือผลไม้เชิงๆหวานเมลอนแตงโมอะไรพวกเนี้ยอืมเขาลองกินดูน่าจะเป็น jelly คล้ายๆแบบไอ้ซูกัสที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมแข็งๆนึกออกไหมคือคือว่ามันหายไปอีกนะไม่ใช่หมากฝรั่งครับอันนี้คือกินแล้วหายไปเลยครับอืมได้อ่ะ อืมมีความรู้สึกว่าตะฟันผุยังไงก็ไม่รู้ครับรู้สึกว่ามันเหนียวมาก ถามว่าอร่อยไหมใช้ได้นะผมชอบอร่อยมันแบบหวานหวานหอมหอมดีอะครับอืมผ่านถึงแม้ว่าผมจะโดนหลอกได้หมูปลอมมาก็เถอะครับแต่รสชาติมันก็อร่อยไงอ่ะเพื่อนๆดูนะครับรูปหน้าปกกับรูปของจริงครับ มันช่างต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ชิ้นที่หนึ่งครับอร่อยไหมอร่อยใช้ได้นะครับอืมแต่ว่าเคี้ยวไม่ปากหน่อยเนี่ยอันนี้ครึ่งชิ้นยังเคี้ยวไม่หมดเลยมันเคี้ยวแล้วมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆทีนิดทีนิดนะครับแต่ว่าเคี้ยวนานมากชักเมื่อยปากครับเนี่ยโอ้โหจะไม่พ้นชิ้นแรกในรอบเมื่อยปากก่อนแล้วเอาไปเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับชิ้นที่สอง คือผมพยายามจะเป็นซอมบี้ซอมบี้นึกออกใช่ไหม ไม่ได้สันนิบาตไม่ได้เป็นชักกระตุก เพราะว่าชิ้นที่สองนี้นะครับเป็น jelly สมองครับเอ้ยครับว่านี่ jelly สมองครับก็แน่นอนครับใครจะกินสมองนะครับถ้าไม่ใช่ซอมบี้ พอแม่ทำไม่เหมือนก็ยังพยายามอีก ใช่ครับ jelly สมองครับอันนี้เขาบอกว่ามีไส้ด้วยและเป็นไส้แบบรสชาติจี๊ดจ๊าดนะครับ ถ้าให้ผมเดานะอาจจะเป็นรสเปรี้ยวแบบจี๊ดๆเหมือนพวกซูเปอร์เลมอนอะไรแบบนั้นแน่ๆเลยไม่แน่นะครับเพราะว่าบอกว่าเป็น jelly สมองจี๊ดนะครับสามสีครับมีสีน้ำเงินชมพูและเขียวครับชมพูหรือแดงเออชมพูแดงเขียวๆนะครับอ่ะเราลองที่เป็นสีแดงก่อนเลยแล้วกันนะครับใกล้วัน valentine แล้วเราต้องอะไรที่มันแดงๆชมพูชมพูแสดงออกถึงความรักอะไรอย่างนี้นะครับแบบว่าเอ้ยฉันรักเธอมากควักสมองให้เธอกินเลยอย่างนี้ น่ากลัวจริงๆอ่ะมามันเป็นแผงอย่างนี้เหมือนยานึกออกไหมเหมือนเรากินยาอย่างนี้เลยครับแล้วก็เจาะแต่ละอันได้เลยเราเจาะมาดูครับอ่านี่ครับก็จะเป็นคล้ายๆแบบไอ้ปิโป้กัมมี่ไหมมันจะยุยๆเห็นไหมนี่มันจะยุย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 นะครับแต่เขาบอกว่ามันมีไส้และจี๊ดด้วยอ่ะเดี๋ยวเราแกะดูไส้ข้างในก่อนก็ได้นะครับ โอ้โหเหนียวมาก อ่านี่นี่นี่อยู่ด้านนี้อ่ะอ่านี่ครับเห็นไหมครับ อ่ามันก็จะเป็นไส้โอ้ดูดีกว่าอันแรกอีกครับคล้ายๆรูปในชิ้นแรกเลยรูปชิ้นแรกเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นนี้เหมือนกว่าอีกครับ <laughs> ชิ้นแรกกลายเป็นขาวล้วนซะงั้นอ่านี่ครับนี่คือไส้ของมันนะครับมาเรามาลองกินกันดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับ jelly สมองจี๊ดครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ ไอผมก็นึกว่าเฮ้ยมันกินแล้วแบบจี๊ดขึ้นสมองตามชื่อครับไม่ใช่ครับก็เป็นแบบ หวานหวานอร่อยอร่อยธรรมดานะครับนี่รสอะไรอ่ะสตรอเบอรี่เหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะลองกินสีอื่นอีกสักสีแล้วกันเอาเป็นสีปวดผมสีเขียวแล้วกันลองดูนะครับว่าตัวสีเขียวจะรสชาติเป็นยังไงนะอันนี้ตัวสีเขียวนะครับเดี๋ยวผมฉีกให้ดูข้างในก่อนเหมือนเดิมอ๋อข้างในก็จะเป็นสีเขียวด้วยเหมือนกันครับตัวข้างนอกสีอะไรข้างในก็สีแดงครับตรงนี้ถ้าที่ผมลองกิน เดาว่าน่าจะเป็นกลิ่นแอปเปิลแอปเปิลเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะลองดูครับ อืม น่าจะใช่นะมาแอปเปิลเขียวรสชาติออกไปทางเปรี้ยวๆนะครับอืมได้โอเคผ่านนี่นะครับ jelly สมองจี๊ดนะครับตัวนี้ก็ไม่แพงเช่นกันครับสิบสามบาทครับมีหกชิ้นเท่ากับว่าตกชิ้นละประมาณสองบาทเท่านั้นครับอืมได้นะเหมือนซื้อลูกอมหน้าโรงเรียนเลยสมัยนี้ลูกอมหน้าโรงเรียนก็ชิ้นละบาทสองบาทแล้วใกล้เคียงกันเลยครับนี่ได้ครับชิ้นที่สองเฟี้ยวป่ะเฟี้ยวเนาะ jelly สมองจี๊ดอ่าไปดูชิ้นต่อไปกันครับชิ้นที่สามอืมเห็นอย่างนี้พอจะเดาได้ไหมครับว่า jelly ชิ้นนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ <laughs> ใช่นะครับ jelly หน้ากากและสี่เหลี่ยมสีขาวทุยไม่ใช่แม่ก็ Squid Game ไหมล่ะครับนี่ครับเป็น jelly Squid Game ครับ เอาง่ายเลยนะเขาก็ทำแค่รูปแบบเลียนแบบไอ้เจ้าน้ำตาลก้อนที่เขาเล่นกันในหนังนะครับนั่นแหละเขาทำรูปแบบเลียนอันนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ดูด้านหลังครับนี่มีวิธีการ เล่นอยู่ครับไม่รู้ว่าเล่นหรือกินหรือไงไม่รู้ครับเขาบอกว่าให้เอามีดตัดตามรอยตรงนี้ให้มันออกมาเป็นรูปแบบนั้นเลยก็ได้ก็เพื่ออะไรจะตัดทำไมแล้วตรงที่ตัดไปเราต้องทิ้งเหรอหรือกินอะไรยังไงเออไม่รู้เหมือนกันนะเราต้องมาลองแกะกันดูครับเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงครับอ่ะมาดูเลยนะครับเออซึบ นี่เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเขาไม่เห็นบอกอะไรเลยมันมีสองถ้วยอะไรเนี่ยเป็นน้ำจิ้มหรือว่าอะไรครับอ่ะแล้วมันก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือจีนหมดเลยด้วยนะเนี่ยอ่าไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องเป็นยังไงอ่ะน่าจะเป็นจิ้มแน่เลยครับเนาะอ่าเดี๋ยว ฟึบ คล้ายๆขนมไข่ดาวอะไรนั่นเลยนะต้องทำยังไงอ่ะเราต้องออกมาใส่นี่ใช่ไหมเพราะว่าด้านเนี้ยมันจะไม่มีรูปอะไรเห็นไหมครับด้านนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับตรงเนี้ยไอ้ร้านที่ผมซื้อมาเขาบอกว่าเขาจะสุ่มให้มาครับเราเลือกไม่ได้ครับว่าจะเป็นรูปอะไรครับจะเป็นดาวเป็นสามเหลี่ยมเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราสุ่มครับซึ่งผมสุ่มได้สามเหลี่ยมครับอืมก็ตามนั้นได้อะไรก็อันนั้นแหละเขาก็ไม่ได้บอกอะไรด้วยเลยนะในเว็บที่ผมซื้อมาเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำอะไรยังไงเลยนะครับปัญหาตรงนี้คือมันแกะออกยากมากเลยทำไมเขาไม่ทำให้แกะง่ายๆเนี่ยฮะอืมอ่ะออกแล้วออกแล้วโอ้ยหยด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 อือโอ้ยตรงนี้กลิ่นแบบสับปะรดมากครับน่าจะเป็น jelly กลิ่นรสสับปะรดอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะ เปิดไปนี่อ่าเป็นสามเหลี่ยมแล้วครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องตัดออกมาอย่างนี้เหรอตัดเพื่อ นี่สังเกตครับนี่ครับดูที่ช้อนเห็นไหมตรงด้ามจับเขาเป็นเหมือนมีดให้เขาไว้เราเอาไว้ให้เราตัดเลยนะครับนี่อ่ะแล้วก็ใช้ช้อนเขานี่แหละตัดไปเลยอ๋ออย่างหนึ่งอันนี้ด้วยเราแกะใส่ด้วยไม่รู้ว่าคืออะไรเราแกะใส่ไว้ข้างๆก่อนแล้วกันนะน่าจะเป็นซอสแบบว่ารสแบบเปรี้ยวๆนะคิดว่านะเป็นสีชมพูอย่างนี้อืมเปรี้ยวจี๊ดเลยอืมของจริงเป็นซอสเปรี้ยวจี๊ดนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราลองมาตัดกันดูนะครับเหมือนคล้ายในหนังอย่างนี้เหรอครับแบบว่าภารกิจของเราคือต้องทำออกมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะฮึบนะตึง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 นึกออกไหมเพลงเพลงเพลง Squid Game นึกออกไหม อ่ะเราต้องตัดยังไงเนี่ย อึบอึบ ตัดนี่เอ้ยง่ายเฮ้ยอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้รอดชีวิตชัวร์ผมถ้าตัดออกง่ายอย่างนี้นะเหมือนในเกมนะอึบชึบชึบ ฟ้าบโอ้โหชิวเลยอย่างนี้แม่ออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ไหมดูสิ อึบอ่าเอ้ยไม่ขาดอ่ะนี่ อ่านี่เห็นไหมล่ะครับออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมได้อย่างง่ายดายตัดได้อย่างง่ายดายมากเลยครับ <laughs> เรามาลองดูรสชาติกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับมาดูสิครับว่ามันจะอร่อยไหมกินดีไหมนะครับนี่อ่า โอ้มันยุยยุยมากเลยหยิบไม่ขึ้น เอ้ยอ่า อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุด ว่าอะไรเชียวมันยากจริงๆเลยอ่ะอ่ะ อืม อืมรสชาติดีแต่ว่า ไอ้เจ้าตัวน้ำชมพูเนี่ยมันดูปลอมๆมาเลยเหมือนเรากินอะไรก็ไม่รู้อ่ะอืมแต่ตัว jelly ตรงนี้คือละลายในปากเลยเอาใส่ปากไปปุ๊บแค่เอาลิ้นดันกับเพดานอ่ะปุ๊บมันเพลี้ยละลายหายเลยครับเออจริงๆไม่ได้โกหก เออมันดีตรงนี้นี่แหละครับอ่าทีนี้ที่เหลือแล้วก็กินไปดิครับตรงนี้เสียดายใช่ไหมล่ะอุตส่าห์ซื้อมาแล้วแหมไม่ใช่ว่าตัดทิ้งแล้วจะไม่ได้กินมันนะครับอ่าตัดแล้วก็กินได้ ผมว่ามันยากตอนกินนี่แหละถ้าไม่อยากให้มือเลอะนะ อะไรเนี่ยอืม อืมติดตัวน้ำจิ้มตรงนี้เดี๋ยวถ้าน้ำจิ้มมันอร่อยกว่านี้จะดีมากเลยนะครับอืมเสียดายซื้อไปเล่นแข่งกันก็ได้แข่งกันใครตัดติดก่อนชนะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะมันไม่แพงมากนะครับอันนี้ชิ้นละสิบห้าบาทเท่านั้นนะถูกนะบอกเลยว่าในชิ้นนี้ถูกทุกอย่างครับทุกคนซื้อไปเล่นได้ครับอ่ะเอ้ยไม่ใช่ซื้อไปเล่นซื้อไปกินดิเอออ่ะไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับชิ้นที่สี่ ในชิ้นนี้นะครับผมต้องขออนุญาตพูดคำหยาบหนึ่งคำครับ ไม่อยากจะพูดเลยครับแต่มันเป็นชื่อของสินค้าเลยนะครับในแอปช้อปปิ้งเขาชื่อนี้เลยครับอันนี้คือ jelly ส้นตีนไก่ครับ <laughs> jelly ส้นตีนไก่ครับเขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะในแอปเขาเขียนอย่างนี้เลยผมก็พูดตามเขาอะนะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะพูดคำหยาบเลยนะครับโอ้ยอ่ะคืออะไร jelly ส้นตีนไก่นี่ไม่มีอะไรมากครับแกะให้ดูเลยจะได้เข้าใจนะครับปึ๊บ ปึ๊บอ่ะนี่เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเขาต้องอย่าเหี่ยวสิอ่ะนี่ครับคือเหตุผลที่เขาเรียกว่า jelly ส้นตีนไก่ครับเพราะมันเหมือนตีน จะเหี่ยวไปไหนเนี่ยฮะอ่ะแบบนี้ก็ได้เอออ่ะเพราะมันเหมือนตีนไก่นั่นเองครับเขาแค่ทำรูปให้เหมือนเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอกแต่คือความเหมือนของเขาอ่ะเหมือนมากจริงๆนะเหมือนทั้งสีทั้งรูปร่างแบบขีดๆคือทำแบบเนียนเลยอ่ะเหมือนขาไดโนเสาร์ขาไก่แล้วดูไม่น่ากินเลย เออคือมันดูไม่น่ากินแต่ว่ากินได้แหละเพราะมันคือ jelly อย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองกินดูสักส่วนปลายหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนที่เหลืออื่นเยอะแยะก็เอาให้ลูกสาวผมกินอ่าเป็นเด็กไงเด็กก็ต้องชอบกินอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอยากให้เขาลองชิมเล็กๆน้อยๆแล้วกันผมลองกินนิดเดียวพอ <laughs> มาครับผมจะกินตีนไก่ครับ <laughs> อ่าลองดูครับอ่ะ อืม อืมใช้ได้ รสออกไปทางเปรี้ยวนิดนึงครับแต่ไม่มากเท่าไหร่ครับเป็นรสเจิงๆแบบตระกูลเบอร์รี่อะเบอร์รี่แบบเปรี้ยวๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับอืมใช้ได้รสชาติอร่อยดีนะเฮ้ยผ่าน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 ถึงรูปร่างหน้าตามันอาจจะดูแบบไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่ครับแต่รสชาติอร่อยอย่างเหลือเชื่อเลยครับเฮ้ยเออ เฮ้ยว่ากินนิดเดียวเลยได้สองคำเลยทีนี้ <laughs> อ่ะนี่ครับ jelly ตีนไก่ครับตัวเนี้ยสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะคือชื่อของมัน jelly ส้นตีนไก่ครับอืมพูดธรรมดาไม่ได้ด้วยนะถ้าพูดธรรมดาก็เป็น jelly ส้นตีนไก่เห็นไหมมันเฉยๆครับแต่ถ้าอยากพูดให้สนุกนะครับนี่คือ jelly ส้นตีนไก่ครับต้นไก่ในตรงไหนครับ อ่ะนี่ครับชิ้นที่สี่ครับซื้อจากแอปช้อปปิ้งมาราคาเจ็ดบาทเท่านั้นครับตีนละเจ็ดบาทครับใครชอบตีนเยอะๆก็เอาไปครับเจ็ดบาทเจ็ดบาทเจ็ดบาทครับ <laughs> อ่ะโอเคไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ อ่าในชิ้นที่ห้านี้นะครับไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าฮิตที่ไหนครับดูบนหัวนี่ครับนี่ TikTok นั่นเองครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะผมไม่ค่อยได้ดู TikTok มากสักเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันฮิตกันใน TikTok หรือว่ายังไงหรือแค่เขาเอารูปมาเฉยๆนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับเจ้าสิ่งนี้ครับคือขนมหลอดครับเป็นหลอดที่เราเอาไว้กัดกัดดูดดูดกัดกัดด่าบอกไม่ถูกกัดกัดดูดดูดเออนั่นแหละมาพร้อมกับนกหวีดครับนกหวีดอยู่ไหนนี่ไงนี่นกหวีดอ่า เรียกได้ว่าได้ของกินแล้วก็ได้ของเล่นด้วยนะครับมาเดี๋ยวก็ลองกันสองอย่างลองกินกับลองเล่นแค่นั้นนะครับลองดูว่านกหวีดเป่าออกไหมเขาบอกว่าเสียงดังมากนะอันนี้คือเขาบอกมานะว่าเสียงดังมากจริงก็นกหวีดก็เสียงดังอยู่แล้วมันก็จะเป็นนกหวีดทำไมล่ะใช่ไหมล่ะแต่ก็ดูมันอาจจะแบบดังแบบพิเศษหรือว่าเป็นเสียงที่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างนี้นะครับอ่าลองดูเรารู้ด้วยว่าขนมมันเป็นยังไงนะครับมาอ๋อเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนเลยดีกว่าเราลืมใช่ <laughs> เออภาษาจีนล้วนๆเลยแต่ตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคาสิบบาทเท่านั้นครับอุ้ยนี่เอาไว้ขายรถเข็นหน้าโรงเรียนยังได้เลยนะครับเด็กๆซื้อเล่นกินกันได้นะครับอ่าตรงนี้แกะออกยังไง ต้องแกะเปิดหมดเลยเหรอเขาก็ไปทำที่แกะมาให้ดีด้วยนะอ๋อแกะเปิดมาเลยอย่างนี้ <laughs> อ่ะโอเค จริงเหรอเขาแกะเปิดงี้ครับเดี๋ยวปึ๊บอ่ะ นี่ถ้าจะกินครับใช้การเปิดหรือเลื่อนเอายังไงเลื่อนได้ไหมอ๋อนี่อ่ะเลื่อนมาจะได้หยิบมาเป็นหลอดได้ นี่ออกมาเป็นแท่งอย่างนี้นะครับอ่าไอ้เจ้าแท่งเนี้ยครับคือเราต้องเอาใส่ปากแล้วก็กัดแล้วก็ลูดออกมานึกออกไหมอ่าเผื่อเพื่อนบางคนไม่เคยกินครับสมมติว่านี่คือปากแล้วครับเราใส่ปากกัดปุ๊บแล้วก็ลูดออกมาครับปึ๊บลูดออกมาแล้วตัวขนมมันจะออกมาอย่างนี้มันก็จะอยู่ในปากของเราเลยนะครับเดี๋ยวผมกินให้ดูแล้วก็ลองเป่าให้ดูด้วยนะครับว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเหมือนขนมเด็กยุคโบราณที่แบบว่ายังไก่กินอยู่เงี้ยอืม อืมเห็นไหมเนี่ยกินไง เอาแต่ปากเอาฟันกัดแล้วก็ลูดออกมาเลยครับเนี่ย อืมเห็นไหมอืมหวาน หวานไปไหนตอนเด็กไม่เคยรู้สึกว่าหวานว่าเปรี้ยวอะไรกินแล้วอร่อยอร่อยอร่อยอย่างเดียวเลยครับโตมาทำไมมันหวานอย่างนี้ครับเนี่ย <laughs> แต่ช่วงเนี้ยอย่าไปแบ่งกันกินนะโควิดระบาดอยู่เดี๋ยวแบบเฮ้ยบางทีเพื่อนเราอาจจะเป็นโควิดอยู่ไปกินต่อจากเพื่อนอย่างนี้ไม่ดีเลยไม่ได้เลยนะครับอ่าเป็นการสุ่มสีด้วยนะเนี่ยเทออกมาคราวนี้ได้สีเหลืองครับ <laughs> อ่าเราดูครับสีเหลืองรสชาติเป็นไงครับ อืมอันนี้สับปะรด กินเลยสับปะรดแน่นอนครับอืมเป็นขนมแบบกินเล่นขำๆอาจจะไม่ซีเรียสมันมากนะครับอ่ะนี่มาลองดูตัวนกหวีดครับเขาบอกว่านกหวีดดังมากดังแค่ไหนมาดูกันครับ ไม่เอาอ๋อเป่าแล้วเป่าอย่างนี้แล้วลมมันก็ออกข้างนี้มันเข้าปากเลย <laughs> เอออ่ะ ก็ปกติก็นกหวีดธรรมดาเนาะ เอาไม่ได้อีกปากชนอีกมันเป่ายากอะครับอันนี้ดูนะเวลาผมเขาเข้าปากเข้าเป่านะ เนี่ยริมฝีปากล่างมันก็ชนกับรูเนี่ยพอมันปิดรูนี้มันก็ใช้ไม่ได้ไงเนี่ย เห็นไหมอ่าต้องปรับระวังระวังเอาเอาปากของห่างหน่อย โอ้ใช้ได้ก็ดังอยู่บนนกหวีดทั่วไปนะครับโอเคเยี่ยมเดี๋ยวครับเราไปชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะแบบโดนเด็กหลอยอีกแล้วครับผม <laughs> มาเงียบๆเลยนะ โอเคไปชิ้นต่อไปครับ ชิ้นที่หกในชิ้นนี้นะครับนี่ดูรูปก็ชัดเจนนะครับเป็น jelly เอ๊ะโอ้ย อย่าเรียกอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะเรียกอย่างนี้แล้วมันดูไม่น่ากินยังไงก็ไม่รู้นะครับนี่ครับพูพูครับเราเรียกชื่อนี้นะน่าจะเพราะกว่านะครับ jelly พูพูที่สำคัญครับมีไส้ด้วยครับเป็น jelly อึที่มีไส้โอ้ยมันต้องมีไส้ด้วยนี่มันดูเหมือนเป็นแบบเรียกปูปูดีกว่านะมันดูเหมือนแบบเป็นปูปูเหลวอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยิ่งพูดยิ่งยิ่ง เฮ้ยเอามาเปิดดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ปึ๊บเฮ้ยอ๋อมีหลายชิ้นด้วยนี่ อ๋อมันเป็นชิ้นเล็กๆเนาะผมนึกว่าแบบโอ้มันเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวเลยอะไรอย่างงี้ครับอ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นชิ้นเล็กๆครับหกก้อนครับโอ้สงสัยท้องเสียครับออกมา <laughs> ไม่ใช่แม่โอ้ยอย่างงี้ก้อนก็กระจิ๋วเดียวเองเลยครับนะอืมตัวนี้กลิ่นออกเลยอะทำไมมันกลิ่นทะลุถุงออกมาได้เลยครับอ่ะเรามาแกะดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าหน้าตามันจะเหมือนพูพูจริงหรือเปล่านะครับนี่ ก็ใกล้เคียงนะคือรสชาติมันเหมือนเหมือนน้ำตาลไม่ไหม้อะน้ำตาลน้ำตาลอะไรอะขนมน้ำตาลของไทยเนี่ยคุ้นๆนะผมบอกไม่ถูกกันนะครับอ่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราแกะดูไส้ข้างในก่อนนะครับปึ๊บเอาอันนี้โอ้โห แล้วดูสีข้างในสีเหลืองครับพระเจ้าช่วย เป็นสีอื่นไม่ได้เหรอสีชมพูอะไรเงี้ยสีเหลืองอือหือมันน่ากินไหมล่ะครับมันน่ากินไหมครับ น่ากินไม่กินไม่รู้ต้องลองกินดูครับมาเรามาลองกินปูปูกันดูดีกว่าครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับอ่ามานะครับ อืม อืมมันเป็นรสชาติมะม่วงอืมมันรสมะม่วงใช่ไหม มะม่วงไหม อ่าใช่ใช่ใช่นี่แม่นอยู่ผม mango flavor ครับรสชาติมะม่วงครับอ่าผมว่าแล้วว่ากลิ่นมันคุ้นๆมากครับอ๋อรสมะม่วงนี่เองครับพูพูกลิ่นมะม่วงครับอืมคือเราไปติดภาพว่ามันคืออึไงถ้าเราไม่ได้มองภาพตรงนี้มองว่าเป็นขนมเปล่าๆเนี่ยก็จะไม่เป็นไรก็คือแบบขนมเยลลี่และมะม่วงเปล่าๆเฉยๆนั่นแหละครับอ่าก็ได้อยู่นะก็ถือว่าอร่อยใช้ได้ถ้าเกิดใครที่ชอบกินมะม่วงนะครับอันนี้นะครับราคาสิบห้าบาทเท่านั้นครับก็ได้ตั้งหกซองเนาะก็ถือว่าไม่ได้แพงเกินไปครับซื้อไปกินเล่นกันได้นะครับนี่ครับคือชิ้นที่หกครับอ่า แล้วก็ไปอีกแล้ว หอมด้วยเนาะ ทุกแต่ผมบอกว่าพืชผู้ของเราหอมครับ <laughs> อ่ะโอเคไปชิ้นต่อไปดีกว่าครับ ชิ้นที่เจ็ดอ่าในชิ้นที่เจ็ดนี้นะครับมันคือ jelly ปลาร้าดองครับเฮ้ยไม่ใช่ปลาร้าดองมันเข้า jelly ได้ยังไงล่ะไม่ใช่ครับอันนี้ครับชื่อที่เขาเขียนในแอปช้อปปิ้งนะครับเขาเขียนว่าพุดดิ้งบุกใส่อยู่ในโอ่งสุดสวยงามสง่ำครับ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับเป็นพุดดิ้งบุกครับโอ้พุดดิ้งบุกครับคือตอนซื้อมามันจะเป็นเหมือนโอ่งๆอย่างเงี้ยให้มาพร้อมกับช้อนนี้ด้วยช้อนเอาไว้ตักขึ้นมากินนะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเราลองดูกันดีกว่านะครับนี่คือมันมีฝามาผมว่านะน่าจะเป็นถ้วยให้ด้วยเลยแหละคือปิดอยู่อย่างนี้ไงพอเราเปิดออกมาปุ๊บก็เป็นถ้วยนะครับแล้วเราก็ตักอันนี้ออกมาใส่ถ้วยกินคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวลองดูกันครับว่าเป็นยังไงพุดดิ้งบุกนะครับเปิดมาฟึบอ๋อปิดอีกชั้นหนึ่งนี่เฮ้ยสวยอ่ะถ้วยนี่พอเราใช้เสร็จเจาะรูนิดหน่อยเป็นกระถางต้นไม้ได้เลยนะเนี่ยสวยนะครับนี่อ่าแข็งแรงด้วยเป็นพลาสติกนี่นี่นะครับเจ้า jelly บุกตัวนี้ครับราคาสิบหกบาทเท่านั้นนี่ได้เป็นโอ่งอย่างนี้เลยสิบหกบาทสุดยอดอ่ามาครับเรามาแกะดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะอึ๊บ อึ๊บโอ้โหแกะยากอีกแล้วทำไมของพวกนี้มันชอบทำให้แกะยากๆจริงๆเนี่ยถ้าแบบว่าเด็กๆเล็กๆซื้อไปกินจะกินยังไงครับเนี่ยแกะยากจริงๆเชียวอึ๊บอ่ะ อ่าโอ้ อย่างนี้ไม่น่าเรียกว่า jelly นะครับน่าจะเรียกว่าวุ้นซะมากกว่าดูดิเป็นเหมือนวุ้นมะพร้าววุ้นแบบใสๆเลยอ่ะ <laughs> แบบนิ่มๆหยุ่ยๆดูดูเห็นไหมเขย่าแล้วหยีๆเลยครับเรียกว่าวุ้นดีกว่านะครับแบบเรียกว่าเป็นวุ้นในไหปลาร้าแล้วกันนะครับเราลองตักออกมาดูก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะปึ๊บ ปึ๊บอ๋อมันก็สามารถตักขึ้นมาได้เป็นทีละถ้วยแบบนี้นะครับเออได้อยู่นะตอนนี้ผมว่าฝาเราเอาไว้ก่อนดีกว่าเผื่อบางทีเรากินไม่หมดใช่ไหมแล้วก็ได้ปิดกลับไปอย่างนี้ได้ นี่นะอ่าฝาเราเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคแล้วกินเป็นถ้วยอย่างนี้นี่แหละเราเนี่ยกินเข้าปากเลยลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับอ่าดูกันนะครับวุ้นไหปลาร้าจะเป็นยังไงครับ อืม รสชาติคล้ายๆองุ่นองุ่นที่แบบมันแปลกๆอ่ะมันเป็นรสชาติที่ไม่คุ้นเคยเลยมีวุ้นมะพร้าวด้วยครับลองกินดู อ่าแต่ผมไม่ชอบเลยอะไรอย่างนี้ กินแล้วขนลุก แต่ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับเป็นการทำของให้ดูน่ากินมากขึ้นให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับนี่นะครับชิ้นที่เจ็ดครับอย่างที่บอกอยากซื้อราคาสิบหกบาทเท่านั้นนะครับโอเคไปดูชิ้นต่อไปกันครับชิ้นที่แปดอ่ะในสองชิ้นสุดท้ายครับชิ้นที่แปดกับเก้าเนี่ยจะเป็นของที่แบบผมมองว่ามันเฟี้ยวสุดๆเลยชิ้นที่เก้ารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมถุงยางกินได้เดี๋ยวค่อยดูนะครับอันนี้ชิ้นที่แปดก็เฟี้ยวไม่แพ้กันนะครับมันคือลูกโป่งกินได้ครับนี่ Bubble Candy ครับเฮ้ยบอกเลยว่าอันเนี้ยของคนไทยด้วยนะครับผลิตในประเทศไทยเลยมีภาษาไทยหมดเลยมีอย.รองรับด้วยครับนี่อันนี้ปลอดภัยสบายใจได้หายห่วงแน่นอนครับลูกโป่งกินได้คืออะไรครับตรงนี้มันเป็นเหมือนอ่างอาบน้ำอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับนี่เขามีวิธีใช้บอกอยู่ครับเห็นไหม how to play ครับนี่ใช้หลอดคนให้ทั่วครับแล้วก็เป่าฟูดออกมาแล้วก็กินได้เลยครับนี่เห็นไหม น่าสนใจมากครับไอ้เจ้าตัวน้ำฟ้าๆเนี่ยมันก็อยู่ในอ่างอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็อยู่ในอ่างของมันอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรมากอันนี้ลองแกะกันดูเลยแล้วกันนะครับในแพ็กเกจเขาก็มีให้หลอดมาด้วยพร้อมนี่จริงมีตั้งหลายหลอดเลยเผื่อแบบหลายคนอยากเล่นอยากกินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่ะมาลองดูกันดีกว่าครับตรงนี้ครับปึ๊บนี่มันก็จะเป็นน้ำฟ้าๆอยู่ในอ่างนี้มานะครับอ่ะนี่โอเคตรงนี้เดี๋ยวผมลองชิมคร่าวๆก่อนนะ อืมรสบลูเบอร์รี่ครับอันนี้อืมชัดอ่ะมาอันดับแรกเดี๋ยวเราลองเป่าดูก่อนเลยนะครับว่าเป่าแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะอ๋อเขาบอกคนให้ทั่วก่อนใช่ลืมลืมลืมอ่ะเราคนก่อน เรียกได้ว่าน่าจะคนให้มันส่วนผสมมันอาจจะเข้ากันให้เหนียวให้แบบให้มันเป่ามันเป็นฟองได้อะพูดง่ายๆนะถ้าไม่คนผมว่าน่าจะเป่าไม่ออกนี่เดานะไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะเหมือนคนแก่คนหนึ่งอะไม่ค่อยทันเด็กนะครับอ่ามาโอเคนี่มาลองดูกันนะครับว่าเป่าออกมาจะเป็นยังไงนะ ว้าว วู้เห็นไหมออกมาเป็นฟองจริงครับแต่มันแตกซะก่อนไม่ทันได้กินเลยอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ้าว ผมต้องเป่ายังไงเพื่อจะกินได้เนี่ยฮะ แตกอะครับกินยังไงครับผมจะกินฟองอยากกินฟองอะจากที่ดูในรูปนี่นะครับอ่าเห็นไหมที่หมีเขาถือเป่ากินอย่างนี้อ๋อนี่ต้องทำตามต้องถืออย่างนี้พอเป่าแล้วรีบงับฟองนี้เลยคิดว่าได้ต้องอย่างนั้นนะครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองดูครับ มันแตกก่อนนะ เอาใหม่คนใหม่คนใหม่คนนี้มันเข้ากันใหม่ อืมอืมพอกินได้อืมพอได้รสชาติแต่นึง เป่าต้องรีบกิน <laughs> ไม่ทันเนอะเอากองไว้ตรงนี้แล้วกันนะจะได้เยอะๆงุ้ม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 พอได้เลยนึง เฮ้ยมันกินยากกินเย็นจริงเราตักกินงี้เลยดีกว่าแล้ว อืมอืม อืมอืมพอกินเปล่าแล้วก็อย่างยืดเลยครับแม่อืมมันก็ต้องกินเป็นฟองจริงๆใช่ไหมก็ต้องเป่าฟองถึงจะกินได้ใช่ไหมครับประมาณนี้ครับกินที่แปดครับอยากเจอความมาสาแบบนี้ก็ไปซื้อกันได้ครับราคาสิบแปดบาทเท่านั้นครับนี่อ่างละสิบแปดบาทนะโอเคไปเราไปดูชิ้นต่อไปกันครับชิ้นสุดท้ายที่เพื่อนๆรอคอยกันอยู่ครับไปดูกันชิ้นที่เก้านี่ครับชิ้นที่เก้าสุดท้ายของเราครับเห็นไหมครับ jelly ถุงยางกินได้ครับร้อยทั้งร้อยครับเข้าใจผิดทุกคนจะคิดไปในทางเดียวกันหมดเลยว่ามันคือถุงยางอนามัยแน่นอนครับมันเหมือนมากครับคือเขาก็พยายามทำให้มันเหมือนแหละมันก็เลยแบบเหมือนมากนะครับดูยี่ห้อก่อนครับดูล็อกเซอร์ครับไม่ใช่ durex เลยดูล็อกเซอร์ครับก็ไม่เป็นไรเราแกะดูเลยดีกว่านะครับว่ามันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนาะปึ๊บมาดูสิ ออกมาเป็นยังไงเอ่ยในโอ้โห โอ้โห ว้าว นี่ ดูดิครับ ในหนึ่งกล่องครับมี หก ชิ้นครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคา ห้าสิบห้า บาทครับ เท่ากับว่าตกประมาณชิ้นละ เก้า บาท หก เก้า ห้าสิบสี่ เนาะอ่าชิ้นละ เก้า บาท ค่ากล่องบาทหนึ่งนี่นะครับ ชิ้นละ เก้า บาทครับ ดูสิ เฮ้ยลองทำไปเล่นไป เหมือนมากครับ เหมือนมากจริงๆ <laughs> เออคนคิดนี่ก็สุดยอดจริงๆเลยนะครับ แต่ปัญหาคือมันไม่ได้ดูน่ากินนี่สิครับ ลองดูลองดูลองแกะออกมาดูก่อนนะกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ชืบ ดูดิ ดูความเนียนที่เขาทำครับ อันนี้ก็คือเหมือนแบบที่มันกำม้วนๆอยู่ข้างๆนึกออกใช่ไหมแล้วตรงกลางมันก็แบบย่นๆน่ะทำเหมือนน่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือเป็น jelly ชิ้นเดียวแค่นั้นนะครับ นี่เห็นไหมมันเป็นชิ้นเดียวครับ ข้างหลังเป็นแบบสีส้ม น่าจะเป็น jelly รสส้มนี่มองด้านข้างเห็นไหมเป็นแบบครึ่งหนึ่งรสส้มแล้วก็อันนี้เป็นสีขาวแค่นั้นเองครับ อืมเรียกได้ว่าไอเดียดีมากๆครับ มันไม่ได้รูดขึ้นมาได้จริงนะ มันเป็นแค่รูปร่างเฉยๆนะครับ นี่เห็นไหม อ่าใช้ได้เลยครับ ผ่าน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 อ่ะมาลองกินกันดูดีกว่าครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับอ๋อเดี๋ยวดมกลิ่นก่อน โอ้โหส้มชัดเจนนี่รสส้มแน่นอนสีก็ส้มอยู่แล้วรสส้มอยู่แล้วแหละแม่เนาะอ่ะมา ผมกำลังเคี้ยวถุงยางอยู่ครับ อืมเอาจริงนะ ไม่มีอะไรเลย เป็น jelly รสส้มเลยคล้ายๆขนม jelly ที่เราซื้อในเซเว่นน่ะที่มันเป็นรูปพิซซ่ารูปอะไรพวกนั้นน่ะแต่มันเลยครับเป็นแบบเคี้ยวหนึบๆอะครับหรือว่าไงก็ปิโป้กัมมี่อะไรพวกนั้นแหละครับฮ่าใช่อืมแค่รูปร่างภายนอกมันดูเหมือนอะไรที่มันไม่ควรกินแค่นั้นเอง <laughs> นะแต่โดยแล้วมันก็คือ jelly แค่นั้นครับ เย้ ใช้ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นของขวัญในวันวาเลนไทน์ได้ เอาไปเซอร์ไพรส์แฟนเล่นอะไรอย่างงี้ครับ เธอเธอนี่แล้วมอบให้ปึ๊บเฮ้อเขาคิดในใจละ เปิดมา jelly ของกินซะงั้น <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกครับถ้าจะสั่งซื้อนะครับก็จากแอปช้อปปิ้งออนไลน์ครับห้าสิบห้าบาทเท่านั้นครับ นี่ถุงยางกินได้นี่ อ่ะนี่ครับคือขนม jelly ยอดฮิตที่กำลังดังในโลกออนไลน์อยู่ณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจากที่เขาชอบรีวิวกันทาง YouTube หรือว่าจาก TikTok ที่ไหนก็ตามครับแบบเฮ้ยพวกเนี้ยกำลังมาแรงเลยนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักมันจะเอาเอานะครับจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะเสียดายนะครับที่หามาได้ไม่ครบสิบชิ้นแค่เก้าชิ้นเองแต่ทั้งเก้าชิ้นนี้ก็สุดยอดเลยครับส่วนตัวผมนะผมชอบสามอันหลังสุดเลยนะครับโอ่งลูกโป่งและถุงยางกินได้ดีนะครับและเพื่อนๆนะครับชอบชิ้นไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์บอกคุยแนะนำแลกเปลี่ยนกันนะครับและทุกๆชิ้นที่ผมสั่งซื้อไปนะครับผมให้ลิงก์ทั้งหมดไว้ใต้วิดีโอนะครับเผื่อเพื่อนสนใจชิ้นไหนก็เข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับแค่วิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับรู้สึกอิ่มมากเลยครับข้าวเที่ยงไม่ต้องกินแล้วผมสงสัยกินนี่ก็อิ่มแล้วนะครับอย่างนั้นเกิดเพื่อนๆอยากจะพลาดของใหม่ๆเจ๋งๆเฟี้ยวๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเราดูครับวิดีโอหน้าผมจะเอาของสุดเจ๋งอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปเดินไปวิ่งให้มันย่อยซะหน่อยครับรู้สึกว่าอืดท้องมากเลย jelly เต็มท้องแล้วนะครับเนี่ยนะครับสวัสดีครับเอาไปเซอร์ไพรส์แฟนกันได้นะจ๊ะ